ไม่ไม่
ไม่ ไปที่ไลฟ์
ได้ของยายเนี่ย
โอ้บรรยากาศตอนเช้าครับปางปุเลาะ
ถ้าพร้อมแล้วกดเลย
พอเริ่มมีแสงครับเริ่มหันหมอก นี่ขนาดเลยหนาวมาได้ระยะหนึ่งนะฮะ อืม จากมุมนี้ผมมองเห็นป่าไม้อยู่ ยอมหนึ่งน่าจะเป็นป่าไม้ที่มีความอุดมสมบูรณ์อยู่นะฮะ มีต้นไม้สูงอยู่ ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็น ม่อน ดอยหรือว่าเป็นต้นไม้สูงเป็นยอมนะฮะ
หมอก หมอกจริง
อืม เริ่มเห็นแสงละ เดี๋ยวจะเป็นการแสดงของละออนนะฮะเดี๋ยวเรามาดูครับ
แต่ถ้าสมมติว่ามันจะหยุดมันก็กดอีกที
เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันครับ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นการแสดงชุดตะวาก็ตีซ่อมบนเวทีนะไม่แน่ใจว่าชุดนั่นจะเป็น ชุดตีเต้นโชว์ในงานแมลง ที่เป็นโต๊ะจีนหรือว่าตอนเจ้านะหรือบางทีอาจจะเป็น ทั้งสองช่วงเลยก็ได้นะ ต้องมารอลุ้นดู นี่ครับหมู่บ้านปางปูเลาะครับตำบลสีถ้อยอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาครับ งานตรุษจีนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะ ใครสนใจอยากจะมาแอลปีนี้บัดตันกับเดี๋ยวปีหน้าครับคิดว่าน่าจะมีการเซตระบบการ จัดให้ เหมาะสมกับ การต้อนรับนักท่องเที่ยวตัวนะฮะเพราะว่าปีนี้นี่ ได้ยินข่าวจากอันพี่น้องฝั่งกุเลาะบอกว่า ตั้งใจว่าจะจัดกันแบบภายในเงียบๆเล็กๆน้อยๆนะฮะ แต่อู้กันไปอู้กันมาในญาติหมู่ ปีๆน้องๆที่อันกลับมาบ้านนะก็ได้ระดมทุนกันเริ่มจัดขยายใหญ่ขึ้นนะ แต่ก็ยังไม่ได้ประชาสัมพันธ์เป็นการท่องเที่ยวอย่างทางการเตื้อนะฮะ ก็บอกเฉพาะกลุ่มที่สามารถประสานจวนมาได้นะ แล้วก็ G-Folk ก็ได้ รับเกียรติ มาร่วมกิจกรรมครั้งนี้ตัวนะ ต้องขอขอบคุณปหลวงซิดนะผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ชาญชัยนะฮะ พิชิต แล้วก็คุณเหมยผู้เราะแล้วก็ทุกๆท่านนะฮะสมาชิกฝั่งผู้เลาะ
สวัสดีค่ะวันนี้อ่าเป็นวันปีใหม่นะคะ
ที่นึกถึงกันด้วยนะ
จะเอ่อเปิดการแสดงของเด็กๆ เป็นเพลงของการต้อนรับปีใหม่ค่ะ
ไม่ใช่ อ่าอันนั้นไลฟ์อยู่ละ
อืม
งานนี่จะ
นี่ฮะ คุณเหมยผู้เราะนะ
ขอเชิญรับชมได้เลยนะคะ
มวยเดี๋ยว ยังซิปอยู่ ยังไม่เสร็จ แป๊บนึง
อ่า พิธียังบัดเซ็ตนะฮะ นี่เป็นการ โยนไม่ อันนี้เป็นพิธีเสียงท้ายอย่างหรือเปล่าครับ
อ๋อว่าครับอันนี้เหมือนกับประมาณแบบสรุปละสรุป พิธีของแต่ละวันของวันเนี้ยของวันเนี้ยของปีใหม่เนี่ยครับ
อ๋อครับ
ครับเปิ้ลสรุปว่าก็ขอบคุณแล้วก็ส่งเจ้า การนี้ก็จบแล้วครับ
อืม ครับ อ๋อเหมือนสรุปว่าเสร็จพิธีแล้วนะครับเนาะ
อ่าแล้วก็ส่งเจ้าครับบอกส่งเจ้า
ครับทรงเจ้าอ๋อ
แล้วก็มีการแสดงอย่างเงี้ยรื่นเริงแล้วครับ
ครับ อืม
ดูลม ป่ายิ่งหนาวเนาะ
หนาวแล้ว
อืม
จำจะหนาว เจ้านี่จะหนาว จับกับปีนี้ลงเสาติดนะ ถ้ามานอนได้ไหม
อ๋อนี่เป็นตีเป็นจัดตีตรงเสาติดนี่เพราะว่ามันมันตรงของมันเองนะครับบ่ได้อ๋อ
ครับ มันเป็นวันของมันพอดี ตรงพอดีแต่ละปีมันจะบ่เหมือนกัน
ครับ
ว่าพอดีปีเนี้ยมันตรงกับเสาร์อาทิตย์
อ
ก็เลยพอดีเลย
ืม
อย่างปีก่อนนะมันตรงกับวันอังคารวันพุธอะครับ
ครับ
ก็เลยบ่ได้กลับบางคนอยู่ไกลเนาะลูก
อืม
ลูกออนเรียนหนังสืออยู่อยู่นะ
ครับ
แล้วก็ตัวจีนมันเป็นอะไรอย่างที่บ่ยุติธรรมแต่ใด
อืม
อย่างปีใหม่ อ่าวันคริสต์มาสหรือวันปีใหม่ของฝรั่งอะเนาะ
ครับ ครับ
มันได้เป็นเอ่อวันหยุดแต่ตรุษจีนไม่ได้เป็นวันหยุด <laughs> ก็เลยน้อยใจน้อยนะแต่ก็โอเคเพราะว่าเราก็ยังรวมตัวกันได้
อ่า อ๋อ อ
นี่ถือว่าสุดยอดืแล้วครับเป็น
ม ปีนี้ก็ถือว่ามารวมกันนักอยู่ลูกหลานได้ปิกเสาตรงเสาติดนะน้องเนาะ
ครับ ครับ แม่นครับนี่ก็แสดงถึงความสามัคคีกันเนาะ
ครับ
เรามาจากประเทศจีนมามาหลายกี่ ชั่วอายุคนก็จังแต่เรายังมีความสามัคคีกันอยู่
ครับ
อันนี้แสดงถึงความฮักกลมเกลียวกันแล้วก็รักษาวัฒนธรรมไว้เหมือนเดิมอยู่
อืม อย่างน้อยๆหนึ่งปีก็ได้มาปะกันพร้อมหน้าพร้อมตาอ่า
แม่นครับ ครับแล้วก็เป็นการสืบทอดประเพณีเรา
ครับ
เนี่ยอย่างเนี้ยมาเดียวนี่ก็มีลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนเนี่ยรับช่วงต่อไป
เออ ครับ
เราก็ หน่อยฮะจะอยู่ได้เหมือนบ่เหมือนบ่ฮู้แต่ลูกหลานก็มีอยู่ละ
ปูทางไว้ให้ก่อนนะครับเนาะ
<laughs> ครับแม่นละครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ
นะนี่ส่ง ส่งเจ้าก่อนนะฮะนี่
อันนี้เรียบร้อยละ ไปละ
เรียบร้อยแล้วนะอ่าสัญญาณเรียบร้อยนะ แล้วก็ต่อไปก็เป็นงานเล่นเลิงครับ งานเล่นเลิงต้อนรับปีใหม่ของปางปูล้อครับ ปีหน้านี่ถ้า โชคดีคงจะตรงเสาร์ที่แถมนะฮะ
อ๋อ ชุดนี้จะไปอยู่ไปแสดงกรรมหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นมาแสดงรอบ มีเวทีบนเนี่ย สองแถวก็ได้ลูก ตบมือ